สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเจี๊ยบนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องการบริหารจิตและเจริญปัญญานะคะ นักเรียนเตรียมหนังสือพระพุทธศาสนาของป.5 ให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ การบริหารจิตและเจริญปัญญานะคะ เรามาดูความหมายของสติสัมปชัญญะ สมาธิ และปัญญานะคะนักเรียน สติสัมปชัญญะ สมาธิและปัญญาเป็นหลักธรรมที่ช่วยให้ผู้ที่ปฏิบัตินะคะ ไม่ตกอยู่ในความประมาท สามารถดำเนินชีวิตไปได้อย่างมีความสุขค่ะ เรามารู้ความหมายของหลักธรรมทั้ง 3 ให้เข้าใจกันเลยค่ะ หลักธรรมทั้ง 3 นะคะ ก็จะประกอบด้วย สติสัมปชัญญะ สมาธิ และปัญญาค่ะ เรามาเข้าใจทั้ง 3 หลักธรรมกันค่ะนักเรียน หลักธรรมแรกนะคะ ก็คือสติสัมปชัญญะค่ะ แยกเป็น2คำได้นะคะ สติคือความรู้สึกได้ นึกได้ ความไม่เผลอ คำที่2นะคะ สัมปชัญญะ คือความรู้ตัวเองอยู่เสมอค่ะ เรามาดูหลักธรรมที่2นะคะนักเรียน หลักธรรมที่2ก็คือสมาธิค่ะ สมาธิคือความตั้งใจมั่น การอยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยเฉพาะ ไม่คิดถึงสิ่งอื่น เช่น ขณะนักเรียนนะคะ นั่งอ่านหนังสือ จิตใจก็จดจ่อเฉพาะเรื่องที่อ่านค่ะ หรือคือการทำใจให้สงบ แน่วแน่ ไม่ฟุ้งซ่านนั่นเองค่ะ หลักธรรมที่3นะคะนักเรียน คือปัญญา ปัญญานะคะคือความรอบรู้ ความฉลาด อย่างรู้เหตุผล หรือรู้ดีชั่ว รู้คุณ รู้โทษ ซึ่งปัญญานะคะจะเกิดได้3ทางนะคะ คือ สุตมยปัญญาค่ะ ก็คือปัญญาเกิดจากการเรียนรู้จากครูอาจารย์ การได้ฟัง การได้อ่าน และปัญญาที่เกิดได้อีกหนึ่งทางนะคะ คือจิตตามยปัญญาค่ะ ปัญญาที่เกิดจากการคิด พิจารณา ไตร่ตรองจากสภาพแวดล้อมต่างๆค่ะ และปัญญาที่เกิดได้อีกทางนึงนะคะ ก็คือภาวนามยปัญญาค่ะ ปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัติ หรือการศึกษาอบรม แล้วนำมาทดลองนะคะนักเรียน ต่อมานะคะนักเรียนเรามาเรียนกันในเรื่องการสวดมนต์ไหว้พระนะคะ การสวดมนต์ไหว้พระเป็นการฝึกอบรมจิตใจให้สะอาด มีความเคารพศรัทธาในพระพุทธศาสนา และเป็นการปลูกฝังคุณธรรม และวัฒนธรรมอันดีงามค่ะ ดังนั้นการฝึกสวดมนต์ไหว้พระจึงมีคุณประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต พวกเราชาวพุทธนะคะ ควรที่จะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระทุกวัน อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไร้ประโยชน์ค่ะ บทสวดมนต์ที่คุณครูนำมาวันนี้นะคะ ก็คือบทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยค่ะ เป็นบทสวดมนต์ที่นิยมกันมากในปัจจุบันนะคะ นักเรียน เดี๋ยวนักเรียนดูตามสไลด์และฟังไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ว่านักเรียนเคยสวดมนต์บทนี้หรือเปล่า เราไปฟังกันเลยค่ะ
บทกราบพระรัตนตรัย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ค่ะ เมื่อสวดมนต์จบแล้วนะคะ ควรแผ่เมตตาให้ผู้อื่นและขจัดความเห็นแก่ตัวด้วยนะคะ เราไปดูบทแผ่เมตตากันค่ะนักเรียน เป็นบทสวดการแผ่เมตตานะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ คุ้นๆกันหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะนักเรียน
บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ค่ะ หลังจากเราฟังบทสวดการแผ่เมตตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเรียนรู้กันในเรื่องต่อไปได้เลยนะคะนักเรียน ต่อมานะคะเป็นหัวข้อวิธีปฏิบัติและประโยชน์ของการบริหารจิตและเจริญปัญญาค่ะ วิธีการบริหารจิตและเจริญปัญญานะคะ เรามาดูขั้นเตรียมการกันก่อนเลยค่ะนักเรียน ขั้นแรกนะคะ กล่าวคำนมัสการพระพุทธเจ้า และคำบูชาคุณพระรัตนตรัยนะคะ นักเรียนสามารถดูในหนังสือหน้า 122 ได้เลยค่ะ และขั้นที่ 2 นะคะ คือ ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย พนมมือตั้งจิตน้อมระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ค่ะ แล้วเริ่มสวดบทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยค่ะ หลังจากนั้นขั้นที่ 3 นะคะ สำรวมใจ ตัดความกังวลต่างๆ คิดถึงแต่สิ่งที่ทำอยู่ขณะนี้ กำหนดช่วงเวลาฝึกปฏิบัติให้เหมาะสม เช่น เวลาก่อนนอน หรือเวลาก่อนเข้าเรียนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะนักเรียนก็คือขั้นลงมือปฏิบัตินะคะ นักเรียนสามารถทำไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ นั่งขัดสมาธิให้ขาขวา ทับขาซ้าย นั่งตัวตรง วางมือขวา ทับมือซ้าย กำหนดสติให้มั่น ขั้นที่ 2 นะคะ กำหนดลมหายใจ โดยสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ 3 ครั้ง กำหนดการเข้าออกของลมหายใจได้สะดวก จากนั้นปล่อยลมหายใจเข้าออกตามปกติได้เลยค่ะ เมื่อหายใจเข้าให้นักเรียนนะคะ ภาวนาว่าพุทธ หายใจออกให้ภาวนาว่าโธ ทำไปเรื่อยๆ สบายๆ ไม่ต้องเร่งรีบนะคะ จนจิตใจไม่ฟุ้งซ่าน สงบนิ่ง โดยมีสติสัมปชัญญะ รู้สึกตัวอยู่เสมอ และสุดท้ายนะคะ เมื่อต้องการจะเลิกนั่งสมาธิ ให้กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ 3 ครั้ง จากนั้นให้แผ่เมตตาและกรวดน้ำทุกครั้ง เป็นการขจัดความเห็นแก่ตัว และเพิ่มบุญกุศลอีกทางหนึ่งค่ะ ต่อมานะคะนักเรียนเรามาดูคำบูชาพระรัตนตรัยและฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งใจฟังนะคะ
บทนมัสการพระพุทธเจ้า
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
บทบูชาพระรัตนตรัย
Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi.
ต่อมานะคะ เรามาดูบทกรวดน้ำแบบย่อนะคะนักเรียน อิทังเม ญาตินังโหนตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอผลแห่งบุญกุศลนี้ จงมีแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอญาติทั้งหลาย จงมีความสุขกาย สุขใจ เทอญนะคะนักเรียน ต่อมานะคะ เรามาดูประโยชน์ของการบริหารจิตและเจริญปัญญากันค่ะ ข้อที่1นะคะทำให้จิตใจสงบผ่องใส ไม่ขุ่นมัว ไม่คิดวิตกกังวล ความจำดี และสมองปลอดโปร่งค่ะ 2. นอนหลับสนิท หลับง่าย ไม่ฝันร้าย ไม่กระวนกระวาย และ 3. เรียนหนังสือได้ดี สามารถเข้าใจบทเรียนได้รวดเร็ว 4. มีความคิดว่องไว สามารถตัดสินใจได้เหมาะกับสถานการณ์ 5. รู้จักไตร่ตรอง หาเหตุผลให้รอบคอบ ก่อนที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อป้องกันความผิดพลาด พร้อมที่จะใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา ต่อมานะคะ มีความมั่นคงในอารมณ์ ไม่เป็นคนฉุนเฉียวง่าย มีความสงบเยือกเย็น มีบุคลิกเข้มแข็ง หนักแน่น ยิ้มแย้ม และสุดท้ายนะคะ มีประสิทธิภาพในการทำงาน ทำให้สามารถทำงานสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่เราได้เรียนรู้กันแล้วนะคะ เราเรียนกันในเรื่องอะไรนะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย เราเรียนกันในเรื่องการบริหารจิตและเจริญปัญญานะคะ หลังจากที่เราได้เรียนบทเรียนในวิดีโอไปแล้ว คุณครูก็มีกิจกรรมทบทวนบทเรียนนะคะ ท้ายชั่วโมงนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำใบงานที่ 18 นะคะ เรื่องการบริหารจิตและเจริญปัญญาค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ให้ในกลุ่มท้ายคาบนะคะ นักเรียน โดยให้นักเรียนนะคะ เข้าลิงก์นะคะ แล้วก็กรอกชื่อ นามสกุลเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนนะคะ อ่านคำชี้แจง ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ บทแผ่เมตตากับความหมายให้ตรงกันนะคะ แล้วเขียนเรียงลำดับบทแผ่เมตตาให้ถูกต้องค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้กดส่งไปที่ Finish นะคะ จากนั้นให้นักเรียนพิมพ์ชื่อ นามสกุลนะคะ แล้วก็ชั้นของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนนักเรียนนะคะ คนไหนที่ทำส่งคุณครูในระบบแล้ว ไม่ต้องแคปส่งมาในกลุ่มนะคะ จะได้ไม่เกิดความสับสนนะคะสำหรับวันนี้ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ